หัวหน้าทัวร์ขอเข้าห้องน้ำก่อน อึ๊บ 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 โอเค ได้ขอเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งไหวไหม ออมแล้วเหรอ อย่าเพิ่งออม
ไปกันต่อ Let's go!
อ้าวมันต้องเชื่อมใหม่เหรอ มาดูจะพาไปไหนเนี่ยฮาร์เลย์คันนี้ Sportster S คันนี้จะพาชิกกี้ไปไหน น้อง Good Girl น้องชื่อว่าน้อง Good Girl ถอยก่อนนะคะ อันดับแรกต้องค่อยๆ เพราะว่ามันมีทราย เดินทางกันไปต่อ ยาวๆ ที่อโยธยาซิตี้ ลูกทัวร์อีกสองคันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวน่าจะเห็นเราเองแหละชุดเราเด่นขนาดนี้ เลี้ยวใช่ไหม นี่ไง เราต้องออกตรงนี้ แต่ว่าเรายังไม่เห็นลูกทัวร์สองคันเราเลยอ่ะ เดี๋ยวนะลูกทัวร์สองคัน เราหลงไปทางไหนเนาะบัดนี้ ต้องจอดรอลูกทัวร์สองคัน แต่จอดรอตรงนี้ไม่ได้มีตำรวจ หืม ตกใจ